ที่เกิดเหตุอยู่ในตลาดแพสารยาติดถนนสายสารยาบางภาษีอำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมห้องที่เกิดเหตุเป็นอาคารพาณิชย์สูงสี่ชั้นจำนวนหลายคูหาและเป็นสำนักงานของบริษัทปุณณสิริจำกัดที่รับตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ตามบ้านและสำนักงานโดยที่โต๊ะชั้นล่างติดประตูเหล็กเจ้าหน้าที่พบศพนางปุณณดาธนธาดานนท์อายุสามสิบเจ็ดปีนอนหงายเสียชีวิตที่ลำคอมีบาดแผลถูกของมีคมปาดจนลึกเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าห้าชั่วโมงบริเวณชั้นสามซึ่งเป็นที่พักของผู้ตายพบมีดปอกผลไม้ยาวประมาณสี่นิ้วเปื้อนเลือดตกอยู่บนที่นอนและจากการตรวจค้นภายในห้องอย่างละเอียดเจ้าหน้าที่พบอุปกรณ์ยาเสพติดมีเข็มฉีดยาจำนวนหลายอันกัญชาแห้งจำนวนหนึ่งจึงบันทึกภาพและเก็บหลักฐานในที่เกิดเหตุ เจ้าหน้าที่ได้สอบถามนายธีรเมธไกลอิสรพัฒน์หลานชายผู้ตายได้ให้การว่าผู้เสียชีวิตเป็นเจ้าของบริษัทปุณณสิริจำกัดซึ่งจะนอนพักกันที่นี่กับนายสิริชัยแสนเฟื่องสามีขณะที่ตนกับคนงานอยู่ด้วยกันสิบคนและพักอยู่บนชั้นสี่ส่วนน้าสาวกับสามีพักชั้นสามซึ่งอยู่กินกันมาสิบปีตอนแปดโมงเช้าตนลงมากับลูกน้องที่ชั้นล่างไม่เห็นรถยนต์ของน้าสาวจอดอยู่เห็นแต่รถจักรยานยนต์ซุปเปอร์โฟร์ของนายสิริชัยจอดอยู่จึงโทรศัพท์หาน้าสาวเพื่อสอบถามแต่ปลายทางไม่มีคนรับสายจึงเดินขึ้นไปดูที่ห้องนอนก็พบร่างน้าสาวนอนจมกองเลือดและเสียชีวิตในเวลาต่อมาหลานของผู้เสียชีวิตเล่าว่าระยะหลังน้าสาวได้ทะเลาะกับนายสิริชัยบ่อยครั้งและนายสิริชัยไม่ช่วยทำงานแถมติดยาเสพติดถึงขนาดฉีดยาเสพติดและจะมีอารมณ์ร้ายด่าทอต่อว่าคนงานเป็นประจำหลังก่อเหตุนายสิริชัยยังขโมยกระเป๋าเงินและของมีค่าหลายรายการแล้วขับรถยนต์ฟอร์จูเนอร์สีดำหมายเลขทะเบียนนเนนรอเรือหกสามห้าเจ็ดกรุงเทพมหานครหลบหนีไปเบื้องต้นเจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่านายสิริชัยมีอาการเมายาเสพติดและทะเลาะกับผู้เสียชีวิตก่อนก่อเหตุได้คว้ามีดปอกผลไม้ปาดคอและหยิบทรัพย์สินและนำรถยนต์หลบหนีไปเจ้าหน้าที่จะเร่งสอบปากคำคนงานและรวบรวมหลักฐานเพื่อขอศาลอนุมัติหมายจับผู้ต้องหาทันที